สวัสดีครับ PB Card Game นะครับก็มาสู่คลิปนะครับรับสมัครแข่งแวนการ์ด D-Standard ออนไลน์นะครับผม ก็เข้าสู่ช่วงเดือนธันวาคมซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะครับก็มาเริ่มต้นเดือนใหม่ด้วยการแข่งแวนการ์ด D กันนะครับผมเนื่องจากว่าแน่นอนนะครับเพิ่งมีการวางจำหน่าย DBT 03 ไปเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับอ้าว ก็น้องๆหลายๆคนก็น่าจะได้ เขาเรียกว่าได้การ์ดอยู่ในมือกันบ้างแล้วนะครับก็เลิกงามยามดีนะครับเรามาแข่งกันเป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้วนะครับในส่วนของแวนการ์ดทั้ง V ทั้ง D นะครับโดยที่เราจะสตาร์ทกันที่ D ก่อนนะครับในเดือนนี้นะครับ ก็ รอบนี้นะครับก็จะถูกลงหน่อยนะครับก็จะถูกลงหน่อยคือค่าสมัครเนี่ยจะเหลือแค่50 บาทนะครับผม จะเหลือแค่50 บาทแล้วก็เวลาแข่งก็เช่นเคยนะครับร้านเราจะแข่งทุกวันศุกร์อยู่แล้วโดยปกตินะครับเวลาทุ่ม 45นะครับผมโดยทุ่ม 45เนี่ยให้มารายงานตัวกันก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยไม่เกิน2ทุ่มเราก็จะเริ่มจับคู่แรกกันแล้วนะครับ ก็อย่ามาสายนะครับใครมาสายถามว่ามีอะไรไหมก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่า ถ้าเกิดสายในแต่ละรอบเกิน5นาทีนะครับผมก็จะให้แพ้ไปนะครับก็รอแข่งรอบ2รอบ3กันต่อไปได้นะครับคือมาไม่ทันรอบแรกก็แข่งรอบถัดไปได้เรายังไม่ได้ตัดสิทธิ์นะครับอันนี้คือแจ้งไว้ก่อนนะครับ ในส่วนของ promo เนี่ยก็แน่นอนนะครับ promo ใหม่เพิ่งประกาศไปทางเพจเลยนะครับโดยเราจะแจกนะครับเฉพาะแวนการ์ดที่เป็นซีรีส์ของ D เท่านั้นนะครับ คือตามรูปเนี่ยถ้าเกิดดูตามรูปเนี่ยก็พูดง่ายๆก็คือเราจะแจกเฉพาะแถวบนนั่นเองนะครับ โดยแถวบนเนี่ยคือจุดเด่นแล้วก็ที่คิดว่าน่าจะ เรียกแขกได้บ้างนะครับก็น่าจะเป็น ในส่วนของการ์ด clan สีชมพูมาใหม่นะครับขวาสุดเลยนะครับผม น้องคนนี้ก็เพิ่งมาสดๆร้อนๆโดยในเดือนนี้เนี่ยเราจะมีการ จำหน่ายในส่วนของสีชมพูกันด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าต้องรอลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้แข่ง2รอบหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆเนี่ยก็คือว่า มีแจกในสีชมพูแน่นอนนะครับแล้วก็มีอยู่แค่แบบเดียวนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ว่าเล่นสีชมพูก็ไม่สามารถพลาดได้ด้วยประการทั้งปวงนะครับ ส่วนสีอื่นๆเนี่ยก็มีทั้งสีเขียวนะครับเนชั่นเขียวเนชั่นม่วงหรือน้ำเงินนั่นเองนะครับแล้วก็เนชั่นแดงนะครับ ก็สามารถมาแข่งกันได้นะครับสามารถมาแข่งกันได้ราคาก็ไม่แพงนะครับ โดยเงื่อนไขนะครับก็สามารถลงได้ทั่วไปนะครับในรอบนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นลูกค้าของเรานะครับแต่การจัดส่งของทางร้านเรา เราจะจัดส่งในส่วนของแฟลตหรือมารับที่ร้านเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะส่งเมื่อน้องๆแข่งครบ3ครั้งนั่นเองนะครับ หรือว่า ส่งเมื่อน้องๆสั่งสินค้าก็ได้นะครับได้ทั้ง2อย่างนะครับบอกเงื่อนไขกันก่อนนะครับจะได้ไม่งงกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราส่งการ์ดน้อยๆไปเนี่ยมันโอกาสที่สินค้า จะมีรอยหรือจะเสียหายเนี่ยมันค่อนข้างมีสูงนะครับเพราะฉะนั้นรวบรวมสัก3รอบนะครับเพื่อให้น้องๆประหยัดค่าส่งแล้วก็เจ้าของร้านเองก็จะได้ไม่ต้องส่งถี่จนเกินไปด้วยนะครับ การแข่งนะครับก็จะใช้กฎ switch round นะครับ switch round เนี่ยอยู่ที่จำนวนคนนะครับแต่ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ 3-4 รอบไม่ต่ำกว่า3แต่ก็ไม่เกิน4นะครับจำนวนรับสมัครนะครับรับจำนวนจำกัดนะครับคือไม่เกิน12คนนะครับในแต่ละรอบนะครับเพราะว่า promo เนี่ยเรามีมาจำนวนจำกัดน้อยแล้วก็ รับได้แค่ตามจำนวน promo นะครับ ส่วนการแข่งนะครับก็ให้เห็นมุมกล้องกันน้องๆคนไหนที่ว่าไม่รู้ว่ามุมกล้องอยู่ยังไงเนี่ยสามารถคลิกไปดูในคลิปของร้านเราได้ที่เป็นในส่วนของออนไลน์เราจะวงเล็บไว้แล้วนะครับดูว่าพี่ๆน้องๆคนอื่นที่มาเล่นกันเนี่ยเขาวางกล้องกันยังไงนะครับจะได้เป็นมาตรฐานกันนะครับถ้าเกิดมีการฟ้องร้องกันว่า มีการทุจริตเนี่ยเราจะแบนออกจากร้านทันทีเลยนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะมีการสอน รับสมัครกันด้วยนะครับผมก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับวันนี้ก็วันหยุดวันพ่อนะครับ เราก็จะแข่งในวันพรุ่งนี้น้องๆคนไหนที่ว่า มีพ่อมีแม่ก็พาพ่อพาแม่ไปเที่ยวกันได้นะครับวันนี้เป็นวันหยุดราชการนะครับ ส่วนใครที่ว่างพรุ่งนี้ก็อย่าลืมมาจอยกันนะครับร้านเราก็จัดแข่งต่อเนื่องมาหลายปีแล้วนะครับก็ยังคงทำต่อไปนะครับขอแค่มีให้น้องๆสนใจแข่งตั้งแต่4คนขึ้นไปร้านเราก็ไม่ทิ้งน้องๆไปไหนแน่นอนนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังมาถึงจุดนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เจ้าของร้านกันสักนิดนึงนะครับเพื่อให้เราได้มีคลิปดูกันทุกวันนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีก็สวัสดีครับบ๊ายบาย นี่นะครับก็เข้ามาที่ FKK นะครับผมKK การไฟนะครับผม จะมาที่ประกาศล่าสุดก็ได้นะครับเราจะอยู่หรือว่าจะไปที่โทรโข่งนะครับผม งานแข่งนะครับติ๊กที่งานแข่งหลังจากนั้น อาจจะเลื่อนดูอย่างนี้หรือว่าถ้าเกิดว่ายังไงก็สามารถเลือกประเภทได้นะครับอาจจะมีแถบเลือก ชนิดของการ์ดที่จะแข่งอยู่นะครับเราก็มาที่แวนการ์ดไทยก็ได้นะครับผมติ๊กที่แวนการ์ดไทยนะครับ ก็จะขึ้นของร้านเรานะครับ PB Card Game นะครับผม เมื่อติ๊กเข้าไปนะครับผมรายละเอียดก็จะอยู่ดังนี้นะครับผม ติ๊กที่สมัครนะครับ หลังจากนั้นก็ชำระที่ร้านนะครับผม แล้วก็กดยอมรับหลังจากนั้นก็ยืนยันการสมัครได้เลยนะครับโดยที่ พอสมัครเสร็จแล้วเนี่ยทักแชทก่อนนะครับทักแชทแล้วก็ค่อยโอนกันทางแชทนะครับผมไม่ต้องแนบในนี้นะครับ ก็ง่ายๆนะครับผมค่าสมัครรอบนี้เนี่ยก็จะถูกกว่ารอบอื่นหน่อยนะครับผมแวนการ์ดDเนี่ยก็50 บาทเท่านั้นนะครับ